สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เปิดปีฉลูนะคะ อิทธิพลของไพ่งานนะคะ ยังขึ้นไพ่สี่ไม้นะ อิทธิพลของไพ่สี่ไม้ก็นะคะ เป็นธุรกิจขนาดย่อมนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่มีการนะคะเปิดร้านเปิดกิจการค่ะ รวมถึงนะคะ บางคนที่ทำงานประจำอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่การทำงานยังเกิดความมั่นคงอยู่นะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงนะ รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวค่ะ ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีฉลู แต่ในช่วงกลางเดือนเนี่ย อิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนนะคะ หรืออิทธิพลของไพ่การสื่อสารการติดต่อธุรกิจการงานค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะคะแต่พอสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ จนถึงปลายเดือนเนี่ย ในเรื่องของการทำงานยังต้องระวังค่ะ เพราะอาจจะมีปัญหาตั้งแต่กลางเดือนไป แล้วก็อาจจะติดขัดกับเรื่องงานด้วยปัญหากับหัวหน้านะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานในช่วงกลางถึงปลายเดือนไปนะ สำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงเดือนนี้ค่ะ เพราะว่านะคะ อย่างอิทธิพลของไพ่ความขัดแย้งนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงกลางถึงปลายเดือนไป ซึ่งอาจจะต้องนะคะระมัดระวังให้มาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน มีการโยกย้ายตำแหน่งนะคะ แล้วมันจำเป็นที่จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัย อันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายนะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนงานแล้วมันอาจจะวุ่นวายกับเรื่องของการโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ มันก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งก็มองว่านะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าหากว่าไม่มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกันนะคะ ในช่วงกลางถึงปลายเดือนไปค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ต้องมองว่าอิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญเป็นไพ่การเงินที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่ารายได้การเงินยังเกิดโอกาสหรือเกิดสภาพคล่องสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ เพียงแต่ว่านะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายค่อนข้างมากเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของตัวบ้าน ตำแหน่งของตัวร้านค่ะ รวมถึงผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะคะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสที่จะรั่วไหลออกไปเยอะนะคะในตำแหน่งที่เตือนไป โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของของอ่ากลางเดือนน่ะนะคะ การใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้ามีความคิดที่จะปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็อยากจะให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟ รวมถึงในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุภายในครอบครัวนะคะ ก็อาจจะต้องรอบคอบด้วย ไม่งั้นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะ ที่ทำให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงกลางถึงปลายเดือนไปนะคะดวงชะตาไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ห้ามค้ำประกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะการเงินค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าความรักยังเกิดความไม่ลงตัว ความสัมพันธ์นะคะ ต่างๆอาจจะต้องต้องใจเย็นนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนากันไปสำหรับคนโสดนะ เพราะมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่ มันจะเป็นอิทธิพลของไพ่ห้าถ้วยนะไพ่สองเหรียญ มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ ฉะนั้นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะต้องใจเย็นในเรื่องของการ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ หรือพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้จะมีปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่เข้าใจกัน การมีปากเสียงกันในตำแหน่งของตัวบ้าน ตำแหน่งของตัวร้าน หรือมีปากเสียงกันในในเรื่องของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วย รวมถึงนะคะ เรื่องของการเงินต่างๆนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ค่อยดีอะค่ะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ เพราะอิทธิพลของไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่หอคอยนะคะ อุบัติเหตุนะคะ หรือเรื่องของการผ่าตัดต่างๆนะคะ ต้องระวังค่ะ แล้วก็นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะ การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะ หัวใจแล้วก็ความดันต้องวัดค่ะ เพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดศีรษะด้วยในช่วงนี้นะคะ โครงสร้างกระดูกอาจจะมีเรื่องของการอักเสบปรากฏขึ้นค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วยค่ะ รวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ค่ะ เราก็ต้องไปเตือนหรือไปดูแลกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีฉลูวันอาทิตย์นี้ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานเด่นเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆนะคะ และก็มีโอกาสจะพัฒนาได้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาก็ยังเป็นคู่ที่จะมีข่าวดีนะคะ หรือมีงานมงคลค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าเดือนนี้อาจจะงานหนักงานเยอะงานมาก ไม่ว่าจะเป็นงานที่เข้ามาหรือความรับผิดชอบที่เราต้องรับผิดชอบด้วย แล้วก็งานเก่าที่มันแบบค้างค้างมามันต้องทำด้วยในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่ แต่ถือว่าการทำงานยังเกิดความก้าวหน้านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่ารายได้มาจากงาน แต่มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ จุกจิกเกิดขึ้น การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะ บางส่วนเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ต้องมองว่านะคะ ยังเป็นที่ผลของไพ่เสียหายนะ ก็มองว่ายังไม่เด่นกับเรื่องของความรัก แต่ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเก่าหรือคนคุ้นเคยนี่แหละ กลับเข้ามาพัวพันในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องใส่ใจกันให้มาก เพราะเดือนนี้อาจจะทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันอังคารนะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ ขายของมือสองเปิดโรงรับจำนำนะคะ หรือแม้แต่คนที่ทำประกันสุขภาพนะ ทำอาชีพด้านนี้นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นธุรกิจที่ใช่นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะ อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานค่ะ งานยังไม่เกิดความมั่นคงนะคะ แล้วก็อาจจะมีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนการยกย้ายเข้ามาด้วยค่ะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆในช่วงนี้ต้องเต็มที่นิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเยอะมากนะ เข้าขวาแล้วออกซ้ายจับแพ้ชนแกะหรือชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ดวงชะตาไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ต้องห้ามค้ำประกันด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหามีปากเสียงกัน ก็ไม่พ้นเรื่องการเงินนี่แหละ ฉันต้องปรับกันให้มาก แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย แต่ถ้าคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อยู่ในช่วงที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ หรือทำงานแค่แค่ครึ่งเดียวอะนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังแบบอาจจะกลับมารักษาสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ทำงานไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็บริษัทก็อนุญาตให้เออทำงานได้แค่บางส่วนนะคะ ไม่ต้องมาทำงานในในตำแหน่งที่เต็มอะนะคะ เพราะอาจจะเป็นปัญหาสุขภาพ อันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าจะไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธค่ะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อมองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ปัญหากับเรื่องงานก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าจะมีคนเข้ามายุแยงค่ะ ทำให้ผู้ใหญ่ที่เคยรักเคยเมตตานะคะ อาจจะนะคะไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เราต้องระวังนะคะ จะมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขานะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็หมุนจ่ายมาก รวมถึงนะคะอาจจะมีคนนะคะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินค่ะ ทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ยังหมุนมากในช่วงนี้ แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะคะ ก็ยังต้องระวังอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ยังต้องระวังค่ะ ถึงจะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันยังไม่ลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากัน ก็เป็นปัญหาเรื่องการเงินที่แหละ ฉะนั้นต้องไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะ เพราะอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการปรับตัวต่างๆ เข้ามาเคลื่อนไหวค่ะ ทำให้นะคะโอกาสกับเรื่องของการทำงานต่างๆ ส่งผลดีมากๆ อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน มีการโยกย้ายตำแหน่ง หรือมีเรื่องของการโยกย้ายบ้านอยู่อาศัยนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางการติดต่อพูดคุยเรื่องธุรกิจการค้าการขายนะคะ ก็เกิดสภาพคล่องค่ะดวงชะตามีโอกาสที่ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ รวมถึงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศไพ่ขึ้นแล้วนะ ก็ถือว่าเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะนะคะ ก็จะมีคนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวนี่แหละเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนด้านการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักทางไกลนะคะ ก็มีโอกาสจะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็เป็นเดือนแห่งความสุขค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางร่วมกันมีข่าวดี หรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ค่ะอย่าใจร้อนนะคะเพราะปัญหาหรือความขัดแย้งต่างๆจะเข้ามาค่ะรวมถึงอาจจะถูกบีบถูกกดดันถูกปลดนะคะออกจากงานน่ะนะคะหรือถูกบีบให้ออกจากงานนะคะฉะนั้นปัญหานะคะยังเข้ามาในช่วงนี้นะคะยังต้องระวังให้มากนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังเลิกกิจการด้วยนะคะหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะในเรื่องของการซ่อมบ้านในเรื่องของการต่อเติมที่อยู่อาศัยนะคะรวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงในเรื่องของการเงินนะคะซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างมากส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันค่ะจารย์ต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกะทันหันนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟนะคะแล้วก็ต้องรักษาความปลอดภัยของตัวบ้านหรือตัวร้านด้วยค่ะรวมถึงนะคะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาเวลาค่ะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตาต่างๆดีขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถ้าไม่ได้ทำงานแต่เป็นแม่บ้านอันนี้มองว่าไม่เสียหายค่ะแต่ถ้าทำงานประจำอยู่แล้วนะอาจจะเป็นเดือนที่ยังมีปัญหานะคะหลายๆอย่างนะคะอาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาเข้ามากวนใจบ้างแต่ขอให้อดทนนะเพราะว่าปัญหาต่างๆยังมีคุณสุภาพสตรีนะคะคอยให้การช่วยเหลืออยู่ค่ะส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะอยากจะให้ควบคุมแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการให้คนอื่นหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะต้องค่อยเป็นค่อยไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีปัญหากันบ้างในช่วงนี้แต่มองว่ายังรักหรือยังห่วงใยกันอยู่นะคะยังปรับกันได้สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของหัวใจความดันการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ปัญหาเรื่องของโครงสร้างกระดูกค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดีและก็วันอาทิตย์วันพุธ และก็วันจันทร์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังมีปัญหาติดขัดอยู่นะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังอยู่โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆต้องอ่านให้ละเอียดไม่งั้นมันจะเจอสัญญาทาสหรือได้รับความเดือดร้อนนะคะกับเรื่องของสัญญาที่เกิดขึ้นหรือสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะส่วนเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่แสงสุขก็ยังบอกว่ายังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่นะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะรวมถึงอาจจะมีเอกสารบางส่วนเข้ามานะคะซึ่งจำเป็นจะต้องไปจ่ายด้วยนะคะแต่มองว่านะคะปัญหาในเรื่องของการเงินต่างๆมันเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องจ่ายนะคะแล้วก็นะคะคิดว่ายังแก้ไขปัญหาไปได้หรือจะยังมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่หรือถ้าหากว่าเข้าไปพูดคุยหรือไปเจรจานะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของปัญหาการเงินได้รับในเรื่องของโอกาสหรือว่าสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ มองว่าสำหรับคนโสดแล้วไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆพัฒนาไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ มองว่าความสัมพันธ์จะมีปัญหาค่ะ แต่มองว่านะยังปรับกันได้ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องใส่ใจกัน หรือต้องแสดงความจริงใจกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของของเหลวในร่างกายค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องควบคุมดูแลเรื่องของไขมันหรือน้ำหนักตัวนะคะระมัดระวังเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณคอบ่าไหล่แล้วก็หลังค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ